สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวขนมไฮโยเจลลี่ของพี่อู๋จุนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะครับ ผมได้มาแล้วผมซื้อมาในราคา ยี่สิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองกินนะครับอ๋อผมขอบอกนะครับ มัน มันสวยมากเลย ผมชอบมันมีสีสัน เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันเลย มาครับผมก็แกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กลิ่นหอมมากเลยผมไม่รู้ หอมมาก เนี่ยมองเห็นไหม สวยงาม เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลย อันนี้รสอะไรอะทุกคน รสอะไรเขาเรียก รสบลูเบอร์รี่ป่ะนี้อันนี้รสบลูเบอร์รี่นะครับ อืม อร่อยนะ นุ่มมาก รสบลูเบอร์รี่อร่อย เดี๋ยวไปกิน รสกิน กินองุ่นกันเลยนะครับ กินองุ่น เดี๋ยวไปนึงหาก่อน ไหน ไปนึงนะครับ นี่ไง อันนี้รสกินองุ่นป่ะทุกคน องุ่นเขียวอ่ะ ผมจะกินแล้วนะ อืม รสนี้หวาน หวานมันบลูเบอร์รี่แต่นี้เปรี้ยวกว่านิดหนึ่ง นิดหน่อย อร่อยมากทุกคน ไปตามกันได้นะ อ๋ออีกรสหนึ่ง รสโคล่า รสโคล่า นี่ครับรสโคล่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เฮ้ย อร่อยมากครับทุกคน ส่วนตัวผมชอบรสบลูเบอร์รี่มากที่สุดรองลงมาก็เป็นรสโคล่า รองลงมาก็เป็นองุ่นฮะ นี่ครับ ยี่สิบห้าบาทเอง คุ้มมาก อร่อย เดี๋ยวผมไปก่อนนะ ขอตัวไปกินก่อนอร่อยเกิน